นี่มาที่ผมนะ
สวัสดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดู รถตัดหญ้าพี่เล็กสักหน่อยนะครับ อ่า ลูกสาวพี่เล็กทดลองตัดให้ดูนะครับ
ผู้หญิงก็ขับได้นะทุกคน
เอาเร่งอีกพี่ไปเร่งส่งอีก <laughs>
อายุเท่าไหร่
อ๋อ สิบแปดอ๋อสิบแปด
เรียนไม่ได้อายุสิบแปด
อ่าชุดตัดก็
เอาเลี้ยวได้ไหมอ่ะ
ไม่รวมรถนะครับไม่รวมโครงชุดตัดอยู่สองหมื่นกว่าบาทนิดๆนะครับสองหมื่น
ตามตามตาม
อ่า
ไม่รู้เลย
ไม่ ไม่ลงไม่ลง
ก็ไม่ลง <laughs> โหนไม่ไหว
จับแค่มือนี้มือเดียวใช่ไหมแล้วก็หมุนดูตอนนี้หมุนไปเรื่อยๆ
ปั๊บ
เออ
<laughs>
เออ
โอ้
เร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเครื่อง เร่งน้อยเร่งมันนี้ เออ โอ้ขับรถเครื่องมาแสนเลย
เครื่องเบนซินมันเบา
เครื่องดีเซลนะครับตัวนี้
เครื่องเครื่องเบนซินเรา
เครื่องดีเซลเจ็ดแรง
ไปเพชรบูรณ์กัน ทำทำหญ้ามันหนา ได้ครับ อุปกรณ์ด้วยไอ้เกียร์
อ่าเปลี่ยนเกียร์
อย่างนี้อย่างนี้ ระวังมือนะ
อ่าน้องยังไม่คล่องนะครับ
ได้
โอ้ยนี่มันก็ใช้สกีข้างหน้าเป็น
ใช่
ตัวตัดเทแล้วกัน
อ่าตัวนี้ก็เป็นสกีไงกันกันจมไงมันให้กินหน้าเสมอไปอ่ะ
อ่า อ่า เออ
โอ้
ผู้ขาดแล้ว
คลายคอ
พี่อันตรายนะครับอย่ามือไปจกพี่
มือขาดนะ
อ่าดับเครื่องก่อน
ยามันหนา ยาหนาจัดแบบไม่ใช่วาง
ยามันหนา
หญ้าหนา อ๋อพันเผา
โหเผา
อ่าเมื่อกี้หญ้าม้วนที่ตัดแล้วไปม้วนพันเผานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นี่ไวนะครับไม่ช้าด้วย
เขาบอกหกเกียร์ดิ
หกเกียร์เหรอ
หกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลัง
โอ้โห ปั๊บ อันนี้พื้นที่มันแคบนะครับ ปกตินี่ถ้าอ่า ที่ว่าเอา เขาเกี่ยวหญ้าผมเห็นแต่อันใหญ่นะครับ
อ๋อ
เลี้ยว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 
เออ
เฮ้ยไอที
<laughs> ทรมานน้องอีก อ่าสนใจนะครับ
อ่าโอเค
นี่เครื่องตัดหญ้านะศูนย์เก้าเจ็ดครับศูนย์สองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดหกนะครับ ช่างเล็กนะครับผม นี่ ตามนี้เลย
โอเคแล้วกัน
อ่าโอเค
ยอด
สุดยอด
เดี๋ยว
เก่งมาก
ดูเบอร์โทรครับ
ไม่ต้องโทรมาหาผมนะ โทรหาช่างเล็กเลย
อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เบอร์โทรในเพจผมไม่ใช่เบอร์โทรของช่างเล็กนะครับ เบอร์โทรช่างเล็กคือในนามบัตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวบางคนอ่าแล้วโทรมาหาผมเข้า
ศูนย์เก้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ